สวัสดีครับนี่สมใจนึกการช่างนะครับ วันนี้เดี๋ยวรีวิวไอ้ ไฮเทคครับ อันนี้เสร็จแล้วครับ ไฮเทคเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันครับ นี่เลยอันนี้พ่นสีให้มันเป็นสีเดียวกันกับอันเดิมนะครับ อันนี้ครับ ที่เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะครับ ทรงก็จะประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆกันไฟติดหมดนะครับ ไฟหลังคาใส่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้570,000นะครับคันนี้570,000เดินให้ดูรอบๆคันนะ สีสัน ประมาณนี้เลยคันนี้ ไฟเป็นแบบนี้นะครับไฟข้าง มีสองข้างล่างด้วยแล้วไฟท้ายครับ ไฟท้ายไฟสองป้ายมีครบนะครับ เนี่ยครับ นี่รอบๆคันครับ บังฟงบังฝุ่นใส่หมดแล้วนะครับ อันนี้เก็บงานพวกสายดงสายดั้ม ของสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปขนส่งแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าเลยครับ นี่ครับ ไฮเทคของเรา เอาดูภายในกัน ภายในครับ เบาะใส่แล้วนะครับเบาะ นะครับใส่แล้วนะครับ แผงฟิวใส่แผงฟิวก่อน ครับแผงฟิวใส่ ครบหมดนะครับ ภายในสวยคันนี้ สิงไฮเทคเบาะข้างนั้นที่ขาดเรา เอาไปเย็บแล้วนะครับข้างคนขับเย็บไปลูกค้า ข้างนี้เดิมๆครับ ประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราติดเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดู เดี๋ยว ก็ขึ้นมา โยกเกียร์เกียร์ว่างมาครับ วางนะครับ เดี๋ยวเร่งให้ดูนะครับ ระบบแอร์เดี๋ยวระบบแอร์ให้ดูครับ เนี่ยลงออกมาแล้วครับ แอร์เรียบร้อยครับราคานี้ แอร์นี่ทำใหม่เลยครับ ตู้อันนี้เปลี่ยนใหม่ ตู้เก่ามันรั่วนะครับเราเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ คอย คอมแอร์คอยเย็น คอยร้อนของใหม่หมดเลยครับ นะครับ ดู อันนี้เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ อย่างนี้เลย นี่ครับ รอยเสียบ เดี๋ยวลดรอบก่อนนะครับ เกียร์มันเด้งไปแรงไปหน่อย เบาไป ครับประมาณนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวยกดัมให้ดูครับ จะยกดัมให้ดูด้วย ดัมเป็น ยิงลมมันจะมีสายเส้นเดียวนะครับเส้นนี้ แล้วก็ ลมตรงนี้ครับ ไปดูลมก่อนลมน่าจะมีแล้ว เดี๋ยวคลาสนะครับ แล้วก็ ไปเท้านี่ เนี่ยครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับ ขึ้นดีนะครับต่อใหม่ สุดแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวเดินไป ให้ดูครับดัมยกได้ประมาณไหน เดี๋ยวตัดแล้ว เนี่ยครับ ดัมยกได้ประมาณนี้นะครับ คันนี้ ต่อใหม่หมดเลยนะครับคันดัมข้างหลัง อันนี้เลย เดี๋ยวเขาดับเครื่องกันนะครับ ไม่ดัง โอเคดับเครื่องให้ดูให้ดู เนี่ยครับดัมยกประมาณนี้ให้ดูทรงตอนที่ยกดัมไว้นะครับ เนี่ยครับยกดั้มไว้จะเป็นประมาณนี้ แหนบข้างหน้าเราทำการเสริมขึ้นมานะครับ เสริมแหนบหน้าใส่หูโช้ค เก็บให้หมดทุกอย่างครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ